ผมนาวากาศตรีสุรพลพรหมประภัสครับ เป็นนายทหารช่างอากาศ ของกองทัพอากาศ ตอนนี้ได้เกษียณอายุราชการมาเป็นข้าราชการบำนาญแล้ว 2507 นะที่เริ่มสูบบุหรี่ตอนอยู่มัธยม 5 มัธยม 6 นะ ก็กับเพื่อน อยากลอง ก็เห็น พวกผู้ใหญ่เขาสูบกันมันแมนดีเท่ดีอะไรเงี้ยก็เอาเลยลองกันเรื่อยไปถ้าคุณครูรู้ก็ทำโทษทำทันบนอะไรพ่อแม่รู้ก็โดนด่าโดนว่าโดนตีกันเป็นธรรมชาติ พอเข้าโรงเรียนทหารก็โดนอีกเหมือนกันมันมีระเบียบของเขาทำคนมันยังติดนะใช่ไหม ยังไม่ยอมเลิกได้เอาคิดดูก็แล้วกัน เริ่มแรกก็ไม่ถึงซองหนักเข้าก็เป็นซอง หนักเข้าก็ซองกว่า ถ้าวันไหนถ้าร่วมวงกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรไปทีนี้ก็ตกถึง2ซองนะวันได้พอต่อมาเรามีครอบครัวเมียลูกเนี่ย บางครั้งก็ต้องขนาดเมีย ไม่เชื่อนะเมียสอนให้เลิกบุหรี่เลิกกระเทยยังดีกว่า แต่พอมารุ่นลูก ลูกก็เริ่ม ชักรังเกียจใช่ไหมแต่ว่า ก็เห็น เรารักลูกอะนะเมียพูดไม่เชื่อแต่ลูกพูดเชื่อ พ่ออย่าสูบบุหรี่ในบ้านพ่ออย่าสูบบุหรี่ในห้องน้ำหนูเหม็นอะไรอะเชื่อแอบไปสูบข้างนอกไปให้ไกลบางทีไม่ให้ลูกเห็นใหม่ๆอะ ก็คิดว่ามันทั้งไอทั้งอะไรมันทรมานนะจริงๆพอกลางคืนชักนอนต้องลุกขึ้นมานั่งไอมาอะไรเนี่ย แล้วก็ <coughs> มีคนเขาบอก ไม่ต้องเลี้ยงหมาเลยว่าคนสูบบุหรี่เนี่ย มัน คือขโมยไม่ขึ้นบ้านเขาว่ามันไออยู่ได้เขานึกว่ายังไม่นอน <laughs> ไม่สบายตัวแล้วก็มาหาหมอก่อนไง มันเริ่มเป็นความดันแล้ว ใช่ไหมพอตรวจปุ๊บหัวใจความดันมีเลยที่แรกยังไม่มาคลินิกเลิกบุหรี่ก่อนก็ <coughs> ความดัน หมอตรวจพบในความดันสูงไปเลย พอไปตรวจหัวใจอ้าวหัวใจผิดปกติอีกแล้วหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่ว ทีนี้ก็ส่งมาหา หมอนี่เลย เริ่มมาว่าคุณลุงเอาถุงลมโป่งพองแล้วนะเพราะว่าพอหลังจากตรวจความดันตรวจหัวใจ แล้วก็ไอเรื้อรังก็เสมหะเยอะอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับต้องลุกขึ้นมานั่งไอ ตัวโกกตัวงอเลยว่าเงี้ยแล้วนอน <coughs> นอน หงายก็หายใจไม่ค่อยออกต้องนอนตะแคง ซ้ายมั่งขวามั่ง อยู่อย่างนั้นแหละบางทีต้องลุกขึ้นมานั่งนอนไม่หลับ
ครับโรค COPD นะครับถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับแต่ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยมักจะรู้จักกันในนามว่าโรคถุงลมปอดโป่งพองนะครับจริงๆแล้วถ้าจะว่ากันไปถุงลมปอดเนี่ยนะมีความสำคัญในการหายใจของมนุษย์เรามากนะครับเพราะว่าในปอดของเราเนี่ยที่รวมตัวเป็นเนื้อปอดอยู่ได้เนี่ยเกิดจากการมีถุงลมปอดจำนวนหลายล้านถุงลมในปอดแต่ละข้างนะครับเมื่อเป็นโรคนี้นะครับจำนวนถุงลมปอดจะลดน้อยลงนะในขณะที่ถุงลมปอดแต่ละถุงเนี่ยมันจะขยายขนาดเพิ่มขึ้นการที่ถุงลมปอดขยายขนาดและมีจำนวนลดลงเนี่ยนะฮะจะทำให้ประสิทธิภาพในการหายใจเสื่อมถอยลงนะครับคนไข้จะมีอาการหอบเหนื่อยไอเรื้อรังเกิดขึ้นได้นะครับจากการเปลี่ยนแปลงในปอดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงโรค COPD หรือถุงลมปอดโป่งพองนะครับโรคนี้ที่เป็นปัญหาสำคัญในทั้งระดับโลกแล้วก็ทั้งในประเทศไทยนะครับในระดับโลกก็คือเป็นโรคที่ทุกประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหานะครับก็คือว่าเป็นโรคที่มีอุบัติการณ์การเกิดขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับแม้ว่าจะมีการรณรงค์ไม่ให้คนนี้สูบบุหรี่ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของการเกิดโรคถุงลมปอดโป่งพองก็ตามเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่เป็นปัญหาหลักๆก็คือว่าแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ปัญหาอีกอันหนึ่งของโรคถุงลมโป่งพองก็คือเมื่อเป็นแล้วไม่หาย ตายสถานเดียวนะครับแต่การรักษาที่มีในปัจจุบันก็เพียงเพื่อที่จะบรรเทาอาการและประคับประคองอาการ ชะลอการดำเนินโรคให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะได้ สาเหตุหลักของ การเกิดโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยนะครับมีหลักๆก็คือว่า 90% หรือ 90% ของผู้ป่วยถุงลมโป่งพองนะครับมีสาเหตุมาจากการสูบบุหรี่ นะครับ เพราะฉะนั้น การสูบบุหรี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการเกิดโรคถุงลมโป่งพองนะครับในขณะที่อีก 10% ที่เหลือนะครับหรือ10% ที่เหลือนี่เกิดจาก ปัญหาอื่นๆเช่นนะครับ มลพิษทางอากาศเป็นต้นนะครับเราเห็นว่าอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็มีมลพิษเยอะบางท่านไม่เคยสูบบุหรี่เลยแต่อาจจะเกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพองได้แต่นั้นก็ต้องเรียนว่าเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็ยังเกิดจากการสูบบุหรี่โดยตรงแล้วก็มีส่วนน้อยที่เกิดจากการรับควันบุหรี่มือสองทางอ้อมเช่นเดียวกัน โรคถุงลมโป่งพองนะครับ มีอาการได้หลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มต้นเลยก็คือในระยะแรกๆเนี่ยอาจจะไม่มีอาการใดๆเลยก็ได้นะครับแต่เมื่อสมรรถภาพปอดเสื่อมลงถึงระดับหนึ่งนะครับผู้ป่วยจะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยง่ายเหนื่อยเร็วนะครับเหนื่อยในที่นี้หมายความว่าหายใจไม่ทันหายใจไม่อิ่มนะครับ ในขณะที่ออกกำลังกายเคยออกได้เคยวิ่งรอบบ้านได้10รอบโดยไม่เหนื่อย อาจจะวิ่งได้แค่8รอบก็เหนื่อย คือออกแรงได้น้อยลงนะครับแล้วก็การออกแรงได้น้อยลงหรือเหนื่อยขณะที่ออกแรงเนี่ยก็จะ ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะครับอาการก็จะถึงขนาดที่ว่านั่งเฉยๆก็เหนื่อย พอรุนแรงมากขึ้นแค่นอนก็เหนื่อย กินข้าวก็เหนื่อย นี่คือความ รุนแรงของโรคนะครับนอกจากอาการหอบเหนื่อยแล้วซึ่งมีหลากหลายระดับความรุนแรงเนี่ยก็ยังมีอาการไอเรื้อรังนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเป็นลักษณะของการไอมีเสมหะแบบเรื้อรังเป็นหายหายนะครับแล้วก็อาจจะมีโรคร่วมอื่นๆเช่นมีโรคหัวใจหรืออัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนี้ได้นะครับร่วมกับโรคนี้นะครับ สิ่งที่เป็นโรคแทรกซ้อนของโรคนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับโรคซึมเศร้านะครับ มีบางรายงานพบว่ามีผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยที่เป็นถุงลมโป่งพองด้วยและมีซึมเศร้าร่วมด้วยถึง90%คือหมายความว่าคนไข้ถุงลมโป่งพอง100คนจะพบโรคซึมเศร้าร่วมด้วย90คน มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีโรค ตาเป็นต้อกระจกนะครับการมองเห็นแย่ลงนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะหลายท่านเนี่ยจะมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันร่วมด้วยทำให้เกิดอาการหายใจหอบเหนื่อยรุนแรงขึ้นเจ็บแน่นหน้าอกได้นะครับ บางรายก็มีปัญหาที่เป็นผลพวงนะครับ จากการที่หายใจผิดปกติเช่นโลหิตจางอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นโรคต่างๆที่เกิดร่วมกับโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะบั่นทอน อายุขัยของผู้ป่วยให้สั้นลงได้อย่างรวดเร็วครับ บุคคลที่เสี่ยงก็คือผู้ที่สูบบุหรี่ทุกคน นะครับผู้ที่สูบบุหรี่ทุกคนก็คือว่า มีรายงานว่าประมาณ1ใน3ของผู้ที่สูบบุหรี่ นะครับจะเกิดโรคถุงลมโป่งพองนะครับในขณะที่คนอื่นๆที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับที่จะเกิดโรคถุงลมโป่งพองนะครับน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับคนที่สูบบุหรี่เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเรามักจะได้ยินคนที่สูบบุหรี่ถามบ่อยๆว่าผมสูบมาตั้ง20ปี30ปีทำไมผมยังไม่เป็นอะไร นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่า 100% ของผู้ที่สูบบุหรี่จะเกิดถุงลมโป่งพอง เพียง1ใน3แต่ปัญหาก็คือท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านจะไม่ใช่หนึ่งในนั้นถ้าท่านยังสูบบุหรี่อยู่ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมย้ำนะครับว่าผลพวงการสูบบุหรี่แม้1ใน3จะเกิดถุงลมโป่งพองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อท่านไม่เป็นโรคถุงลมโป่งพองแล้วท่านจะไม่เป็นโรคอื่นจากการสูบบุหรี่เช่นโรคหัวใจหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ระยะเวลานะครับจากนับจากการสูบบุหรี่และจนถึงการเกิดโรคเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าจะเกิดโรคก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 ปี นะครับเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะบอกว่าถ้างั้นผมสูบบุหรี่ ไปสักพักหนึ่งก่อนนะเพราะว่า ฉันอายุน้อยนะครับอายุแค่10กว่าอายุ20กว่านะครับถ้างั้นผมก็สูบบุหรี่ไปก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับยังไม่ต้องเลิกนะครับแล้วก็ค่อยไปเลิกตอนประมาณ8ปี9ปีหลังจากนั้นนะครับถ้าท่านคิดอย่างนั้นท่านกำลังคิดผิดนะครับเพราะว่าอะไรฮะอันที่หนึ่งก็คือว่าการสูบบุหรี่บุหรี่เป็นยาเสพติด นะครับเมื่อท่านเข้าไปสู่วังวนของมันแล้วโอกาสที่ท่านจะหลุดออกมานั้นยากมาก นะครับเพราะฉะนั้น การเลิกบุหรี่ในคนไข้เนี่ยทำงานอยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีคนไข้ที่เลิกบุหรี่ในแต่ละปีได้ประมาณเพียงร้อยละ25หมายความว่าผู้สูบบุหรี่4รายจะเลิกสำเร็จเพียง1ราย นะครับในขณะอีก3รายอยากจะเลิกใจจะขาดนะฮะเลิกไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นคำเตือนก็คือว่า ถ้าท่านยังไม่สูบบุหรี่อย่าสูบเลยและอย่าแม้กระทั่งคิดจะลอง อย่าคิดว่ามวนเดียวไม่เป็นไร ซูดเดียวไม่เป็นไรนะฮะในความจริงคือมวนเดียวซูดเดียวก็ติดแล้ว เพราะว่าบุหรี่เป็นยาเสพติดที่มีฤทธิ์สูงสุด สูงมากกว่าเฮโรอีนสูงมากกว่าโคเคนสูงมากกว่ายาบ้าที่เรารู้จักกันและเรากังวลว่ามันเป็นปัญหาของชาตินะครับเพราะฉะนั้นไม่สูบเลยจะดีกว่านะครับถ้าท่านคิดว่าท่านสูบแล้วค่อยไปเลิกทีหลังนั้นท่านกำลังถลำลึกลงไปเรื่อยๆในการสูบบุหรี่ การวินิจฉัยโรคนี้นะครับเราก็ต้องทำร่วมกันหลากหลาย แนวทางนะครับ แนวทางที่เราทำนะที่ทุกท่านต้องทำก็คือว่าหนึ่งก็คือสอบถามประวัติและข้อมูลนะครับถึงอาการหอบเหนื่อยอาการไออย่างที่เรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะ ให้การตรวจ วินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับด้วยภาพถ่ายเอ็กซเรย์ปอดนะครับนอกจากนี้แล้วก็มีการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับซึ่งการตรวจสมรรถภาพปอดเนี่ยก็จะบอกได้ พอสมควรว่าตอนนี้ระดับการทำงาน ของปอดนะฮะหรือสมรรถภาพปอดเนี่ยตอนนี้เสื่อมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับก็จะพอบอกเป็นตัวเลขได้นะครับแล้วก็เรื่องของอาการหอบเหนื่อยว่ามีความรุนแรงแค่ไหนก็จะพอบอกได้ว่าผู้ป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองระดับใดนะครับซึ่งจะมาใช้ในการวางแผนการรักษาต่อไป โรคนี้นะครับก็มีอยู่ ทั้งสิ้นนะครับแบ่งเป็น4ระยะนะครับซึ่งในแนวทางเวชปฏิบัติในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็จะแนะนำว่าแบ่งระยะความรุนแรงตามผลการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับเป็นระยะที่1 2 3 และ 4 ตามแต่ว่าสมรรถภาพปอดเสื่อมไปมากน้อยแค่ไหนถ้าเสื่อมไปน้อยก็อยู่ในระดับที่1เสื่อมไปมากก็อยู่ในระดับที่4เป็นต้นนะครับแต่ในระยะหลังๆเนี่ยนะฮะแนวทางเวชปฏิบัติในการรักษาผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพอง ที่เพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แนะนำว่ายังคงแบ่งระดับความรุนแรงเป็น4ระดับนะครับแต่ว่าให้พิจารณาเรื่องของอาการหอบเหนื่อยด้วยแล้วก็พิจารณาเรื่องของโอกาสที่จะเกิดการกำเริบของโรคนะฮะ ความรุนแรงนะฮะร่วมไปกับการตรวจสมรรถภาพปอดคือจะไม่ได้ดูเฉพาะสมรรถภาพปอดเพียงอย่างเดียวเหมือนใน เวชปฏิบัติแบบเดิมๆนะครับ ปัจจัยเรื่องของเพศเนี่ยนะครับมีผลหรือไม่ในการสูบบุหรี่ก็คือว่ามันมีการรายงานจากงานวิจัยนะครับพบว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่สูบบุหรี่นะครับผู้หญิงจะติดมากกว่าผู้ชายนะครับสาเหตุเป็นเนื่องจากเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของ การทำงานของเอนไซม์หรือน้ำย่อยต่างๆในร่างกายของผู้หญิงนะครับซึ่งประสิทธิภาพในการย่อยสลายทำลายสารพิษในร่างกายเนี่ยด้อยกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเสพสารพิษต่างๆผ่านควันบุหรี่เข้าไปนะครับ ร่างกายท่านโดยเฉพาะตับเนี่ยจะสามารถกำจัดสารพิษในร่างกายจากควันบุหรี่เนี่ยนะฮะ ไปได้น้อยกว่าผู้ชายที่เสพหรือสูบบุหรี่ในปริมาณเท่ากันเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะมีปริมาณของสารพิษแล้วก็โดยเฉพาะนิโคตินซึ่งเป็นต้นตอของการเสพติดบุหรี่เนี่ยนะครับ จะมีนิโคตินในเลือดเนี่ยนะฮะอยู่มากกว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่ในปริมาณเท่ากันทำให้ผู้หญิงเนี่ยติดหนักกว่าผู้ชายเลิกก็ยากกว่าผู้ชายนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับทุกๆโรคเลยนะครับ จะมีรายงานว่านอกจากผู้หญิงจะเสพติดมากกว่าผู้ชายแล้วนะครับ โดยอวัยวะต่างๆเนื้อเยื่อต่างๆผู้หญิงเนี่ยมีความอ่อนแอกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเมื่อถูกสารรับสารพิษเข้าไปในปริมาณเท่ากันหรือมากกว่าเนี่ย เนื้อเยื่อต่างๆจะถูกทำลายได้เร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าผู้หญิงที่สูบบุหรี่นะครับจะเกิดผลกระทบผลพวงจากการสูบบุหรี่ได้อาจจะมากกว่าเพศชายนะครับ ในแง่ของการรักษานะครับโรคนี้อย่างที่เรียนไปตอนต้นเป็นโรคที่เราไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับแต่เป้าหมายของเรามี2เป้าหมายนะครับ เป้าหมายการรักษาอันที่1ก็คือว่า เพื่อ ลด หรือชะลอการดำเนินโรคคือพูดง่ายว่าให้โรคเนี่ยมันเดินหน้าไปช้าลง อันที่2ก็คือลดอาการ ความรุนแรงของอาการที่คนไข้มีเช่นอาการหอบเหนื่อยอาการไออย่างนี้เราบรรเทาได้นะครับในแง่ของประเด็นแรกนะครับเราจะชะลอการดำเนินโรคหรือให้โรคมันเดินหน้าช้าลงได้อย่างไรนะครับอันที่1ก็คือว่าต้องตัดต้นตอของ สาเหตุหรือตัดสาเหตุของการเกิดโรคนี้นะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วว่าสาเหตุของโรคนี้ที่สำคัญที่สุดคือการสูบบุหรี่เพราะฉะนั้น คนไข้ทุกคนเนี่ยต้องเลิกบุหรี่ เพราะว่าถ้าตราบใดที่ท่านยังสูบบุหรี่อยู่โดยที่ท่านอาจจะคิดว่า ในเมื่อเป็นโรคถุงลมโป่งพองแล้วนะครับ ก็ถือซะว่าสูบบุหรี่ไปต่อกันแล้วกันยังไงก็ตายเหมือนกันคำตอบคือท่านกำลังคิดผิดเพราะว่า มันจะทำให้สถานการณ์ที่แย่อยู่แล้วเนี่ยแย่ลงไปอีกอย่างรวดเร็วด้วยนะครับมันจะทำให้อาการของท่านรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็การดำเนินโรคจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วแบบทวีคูณซึ่งเราเลือกได้ที่จะไม่เป็นอย่างนั้นการเลือกก็คือเราเลิกบุหรี่อันนี้เป็นเป้าหมายที่1ก็คือชะลอการดำเนินโรคเป้าหมายที่2นะครับก็คือการลดอาการของผู้ป่วยการลดอาการของผู้ป่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการหอบเหนื่อยอาการที่ไอเรื้อรังนะครับการมีเสมหะมากหรือรวมไปถึงการที่ออกกำลังกายได้น้อยลงออกแรงได้น้อยลงเหล่านี้เนี่ยนะสามารถบรรเทาอาการได้ด้วยยาหลายชนิดนะครับซึ่งในปัจจุบันมียาสูดนะครับที่เรามักจะเรียกติดปากว่าเป็นยาสูดขยายหลอดลมแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ขยายหลอดลมแต่เพียงอย่างเดียว มันทำหน้าที่ลดการอักเสบลดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดได้อีกด้วย
มันเริ่มแรกก็พยาบาลบอกว่าถ้าคุณลุง หักดิบไม่ได้คุณลุงพยายามลดเคยสูบคุณลุงวันละซองคุณลุงก็ลดลงมาเรื่อยๆจนครึ่งซองบางทีไม่ถึงแต่เราก็รู้ว่า พอมันอยากเต็มที่ก็เอาซะหน่อยแต่บางทียังไม่หมดมวนเลยนะก็ทิ้งคือตัดใจอ่ะเฮ้ยถ้าสูบต่อไปเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยก็ตามสเต็ปคือ ใช้ยาช่วยใช่ไหม ยา ถอนพิษนิโคตินอะไรให้เริ่มก็จากที่นี่นะ เริ่มมาทีแรกก็ผ่อนผ่อนผ่อนไปเรื่อย จนเพราะว่า ใหม่ๆมันก็นึกอยากนะตอนนี้มันไม่นึกอยากแต่ว่า มันเหม็นได้ควันบุหรี่อะไรบางทีจามเลย รักเลย <coughs> แต่นี่ว่ามันสังคมมันอดไม่ได้ เพราะว่าคนกินด้วยกันนะบางคนก็ติดบุหรี่สูบบุหรี่เราไปเดินหนีมันก็ น่าเกลียด บางทีเพื่อนสนิทเอาไปในสังคมอ่ะเรานะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะ มันไม่ใช่ทุกคนไม่สูบบุหรี่เมื่อไหร่อ่ะ นั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ด้วยกันนั่งคุยงัดบุหรี่มาสูบ แต่บางคนก็เข้าใจว่าเราไม่นั่นเขาก็ ห่างไปอะไรแบบทิ้งมันไม่ค่อย บางคนก็เดินไปสูบเดี๋ยวนี้สังคมมันก็ดีขึ้นน่ะเวลาเขาสูบบุหรี่เขาก็เดินหนีไปเขารู้บางคนไม่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ในการเลิกบุหรี่เนี่ยนะฮะเทคนิคที่ง่ายๆนะครับผมขออนุญาตนำเสนอเทคนิคที่เรียกว่า4ลอลิง4ลอลิงคืออะไรนะครับประกอบด้วยลอลิงตัวแรกก็คือล็อกวันนะฮะล็อกวันก็คือกำหนดวันเลิกให้ชัดเจนเลยนะครับโดยปกติผมจะแนะนำว่าให้กำหนดวันเลิกไม่เกิน2สัปดาห์นับจากที่วันที่ท่านพบแพทย์หรือวันที่ท่านมีความตั้งใจอยากเลิกอย่างจริงจังนะครับ เมื่อล็อกวันแล้วนะครับก็ลั่นวาจาอันนี้เป็นลอลิงที่2ลั่นวาจาคืออะไรก็คือว่าเราก็ไปบอกเล่าความตั้งใจนี้นะครับให้แก่คนที่อยู่ใกล้เคียงที่ มีความสำคัญต่อชีวิตเราเช่นภรรยาหรือว่าลูกนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่เรานับถืออย่างนี้เป็นต้น นะฮะเราไปลั่นวาจาท่านไว้ว่า ผมตั้งใจจะเลิกบุหรี่แล้วอันนี้ นอกจากท่านจะได้กำลังใจแล้วนะท่านจะได้ความเข้าใจและแรงสนับสนุนจากบุคคลเหล่านั้นนะฮะท่านจะสามารถเลิกบุหรี่ได้ดีขึ้นแล้วก็นิ่มนวลขึ้นนะครับลอลิงที่3ก็คือบอกลาอุปกรณ์นะฮะลาอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์ในการสูบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กมวนบุหรี่หรือว่าที่เขี่ยบุหรี่ก็ตามเนี่ยทิ้งให้หมดนะครับไม่ต้องเหลือไว้ต่างหน้านะครับเมื่อถึงกำหนดวันเลิกต้องทิ้งเลยลอลิงที่4ก็คือลงมือทำลงมือทำเนี่ยก็คือว่าให้รีบลงมือทำโดยไม่รีรอแต่คำว่ารีบในที่นี้ก็คือรีบด้วยสติก็คือว่า คงจะต้อง เตรียมคิดเตรียมการนะครับว่า เราจะรับมือกับอาการอยากบุหรี่ที่จะเกิดขึ้นอย่างไร เพราะว่าในการเลิกบุหรี่ทุกครั้งเนี่ยอาการอยากบุหรี่มันจะเกิดขึ้นภายใน 1-4 สัปดาห์แรกหลังการเลิกบุหรี่เนี่ยมันจะมีอาการอยากบุหรี่เกิดขึ้นทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องคิดรับมือกับอาการอยากบุหรี่ล่วงหน้าเช่น เกิดมาแล้วเราจะต้องรู้จักประวิงเวลาอีก5นาทีอีก10นาทีแล้วเราก็เบี่ยงเบนความสนใจตัวเองนะครับจำไว้ว่าอาการอยากบุหรี่นั้นถ้าเราไม่สนใจมันมันก็เลิกสนใจเรานะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับการดื่มน้ำสะอาดเยอะๆนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยชดเชยอาการ สารเคมีต่างๆในสมองเนี่ยที่ขาดไปจากการสูบบุหรี่เนี่ยชดเชยได้แล้วก็ทำให้อาการอยากบุหรี่ลดลงได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายผมจะย้ำกับคนไข้ที่เลิกบุหรี่ทุกคนอย่างมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น4ลอลิงในการเลิกทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านได้ทดลองทำ4ลอลิงแล้วนะครับ ท่านยังคิดว่า ท่านยังไม่มีความมั่นใจหรือยัง ไม่สำเร็จไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับท่านสามารถมาปรึกษาแพทย์ได้นะฮะที่คลินิกถุงลมโป่งพองทั่วไปนะครับคลินิกอายุรกรรมทั่วไปหรือแม้กระทั่งคลินิกฟ้าใสซึ่งปัจจุบันมีอยู่ประมาณ185แห่งทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะให้บริการเลิกบุหรี่แก่ท่านได้นะครับแล้วนอกจากนี้ยังมียาช่วยเลิกบุหรี่อยู่หลายชนิดในปัจจุบันในประเทศไทยมีมากถึง5ชนิดนะครับซึ่งท่านสามารถเลือกได้ตามที่ท่านประสงค์นะครับแล้วก็ยาเหล่านี้จะช่วยบรรเทาอาการอยากบุหรี่ ให้ลดน้อยลงทำให้ท่านสามารถรับมืออาการอยากบุหรี่แล้วก็อดบุหรี่ได้ง่ายขึ้นและสำเร็จเพิ่มขึ้นถึง2เท่าเมื่อเทียบกับการไม่ใช้ยานะครับ ในแง่ของบุหรี่ไฟฟ้านะครับอันนี้ต้องเรียนว่า ในปัจจุบันนี้นะครับนอกจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเราจะมีอุปกรณ์การเสพบุหรี่อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่เพียงแค่บุหรี่ไฟฟ้าเราอาจจะเห็นบารากูนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเรียก water pipe นะฮะก็คือว่าเป็นกระบอกแล้วก็มีควันผ่านน้ำนะครับแล้วก็เคลมว่าไอ้สิ่งที่เขาเผาอยู่ในกระบอกเนี่ยเป็นเปลือกผลไม้นะแต่แท้ที่จริงแล้วก็มีส่วนผสมของใบยาสูบอยู่นะครับ ในอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ที่ใช้ในการเสพ บุหรี่ยุคใหม่นี้นะครับเราภาษาอังกฤษเขาเรียก harm reduction product หรือ ผลิตภัณฑ์ที่ มุ่งหมายว่าจะลดอันตรายจากการสูบบุหรี่ ผมใช้คำว่ามุ่งหมายนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันลดอันตรายได้จริง นะครับเพราะว่า ในปัจจุบันนี้องค์การอนามัยโลกนะครับยังมี คำแนะนำว่า ยังไม่ยอมรับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับในการที่จะเป็นทางเลือกให้แก่ผู้ที่ต้องการจะเลิกบุหรี่ นะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า เราพบสารก่อมะเร็งในบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็เราพบสารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าในปริมาณที่มากกว่าบุหรี่ธรรมดา1มวนซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ นักวิชาการที่ทำงานด้านนี้กังวลกันมากนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าแล้วจริงๆอาจจะเป็นเรื่องของ การโฆษณาทางการตลาดของธุรกิจยาสูบที่กำลังพยายามที่จะเปลี่ยนโฉมตัวเองจากบุหรี่มีควันไปสู่บุหรี่ไม่มีควัน ซึ่งจะทำให้เขาสามารถขายผลิตภัณฑ์เขาได้มากขึ้นนะครับโดยไม่คำนึงถึงสุขภาพของผู้เสพ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันย้ำอีกครั้งนะครับว่าอุปกรณ์ การเสพบุหรี่ทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือ e-cigarette ก็ตามนะครับหรือว่า บารากูก็ตาม สิ่งเหล่านี้ ยังมีอันตราย จาก การสูบบุหรี่อยู่นะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าบุหรี่เดิม ส่วนจะมีมากขึ้นหรือไม่นั้นตอนนี้ในงานวิจัยทางการแพทย์บอกว่าบารากูอันตรายกว่าบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากเรียนไว้นะครับว่า บารากูเองสูบปุ๊บนะครับมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยจากการใช้ ตัวสูบเดียวกันแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อวัณโรคปอดมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอย่าหาความเสี่ยงเพิ่มให้ตัวเองนะครับบุหรี่ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันนะครับท่าน ดีที่สุดก็คือว่าไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลยนะครับท่านเกิดมาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เหล่านี้ติดมาด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรคาไว้ที่ปากของเรานะครับตลอด 24 ชั่วโมง ในแง่ของการป้องกันโรคนะครับก็ขออนุญาตเรียนแบ่งเป็น2ประเด็นก็แล้วกันนะครับในประเด็นแรกก็คือว่าในกลุ่มคนที่ยังไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าถ้าหากท่านไม่เคยสูบบุหรี่เลยนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะเกิดถุงลมโป่งพองจากแค่2ประเด็นเท่านั้นก็คือว่าอันที่1จากมลพิษทางอากาศหรือก๊าซพิษหรือว่าสาร ที่เกิดจากการประกอบอาชีพของท่านนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือควันบุหรี่มือสองถ้าหากว่าท่านไปต้องอยู่อาศัยในถิ่น หรือแหล่งที่มีคนสูบบุหรี่มากๆเป็นประจำอย่างนี้ท่านอาจจะได้รับควันมือสองเกิดโรคได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านหลีกเลี่ยงจากการได้รับควันบุหรี่มือสองท่านหลีกเลี่ยงจากมลพิษทางอากาศนะครับหลีกเลี่ยงการได้รับสารจากการประกอบอาชีพนะครับเหล่านี้พร้อมกับมีการดำรงชีวิตที่ถูกสุขลักษณะนะครับรวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็สามารถที่จะป้องกันตัวท่านจากการเกิดโรคถุงลมโป่งพองได้โดยไม่ยากนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า มาดูในกลุ่มที่สูบบุหรี่อยู่นะครับหรือสูบบุหรี่ไปแล้วและเลิกไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนว่าท่านมีโอกาส หรือมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการที่จะเกิดโรคถุงลมโป่งพองนะครับ ในผู้ที่ยังสูบบุหรี่อยู่นั้นนะครับมีรายงานว่าท่านอาจจะมีโอกาสเกิดถุงลมโป่งพองเนี่ยมากกว่าผู้ที่ไม่สูบเลยเนี่ยนะอย่างน้อยก็4เท่าถ้าท่านสูบวันละ1ซองต่อวันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่าน ลดนะครับหรือ จริงๆต้องเรียนว่าลดเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดความเสี่ยงนะครับต้องเลิกนะถ้าท่านเลิกบุหรี่แล้วแม้ว่าในอดีตท่านเคยสูบนะครับ ถ้าท่านเลิกบุหรี่ความเสี่ยงจะลดจาก4เท่าหรือ2เท่า นะครับสังเกตว่าความเสี่ยงไม่ลดลงไปเป็น0เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่สูบเลยเพราะอะไรฮะ ท่าน ได้ทำร้ายตัวเองไปแล้วในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ย้อนกลับ นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของท่านยังคงอยู่แม้ว่าท่านเลิกบุหรี่ไปแล้วแต่อย่างน้อยความเสี่ยงลดลงเมื่อท่านเลิกบุหรี่เมื่อเทียบกับคนที่ยังสูบบุหรี่อยู่เพราะฉะนั้น ถามว่าคำแนะนำในการที่จะป้องกันโรคถุงลมโป่งพอง สำหรับคนไข้กลุ่มนี้ที่ยังสูบหรือว่าที่ได้เลิกไปบ้างแล้วนะครับก็คือว่า 1 ไม่กลับไปสูบบุหรี่อีก นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก 2 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ลดการสัมผัสกับควันบุหรี่มือสองแล้วก็ลดการสัมผัสสารเคมีหรือมลพิษต่างๆนะครับใช้ชีวิตอย่างมี สุขลักษณะออกกำลังกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะช่วยลดโอกาสหรือความเสี่ยงในการเกิดถุงลมโป่งพองได้นะครับ
ได้ประสบการณ์กับตัวเองมาว่าในระหว่างที่สูบกับไม่สูบมันมีข้อเปรียบเทียบกันได้เลย ว่า มันทรมานตัวเองอะช่วงพอมันติดลึกๆแล้วติดมานานหลายปีแล้วนะฮะ ตอนใหม่ๆยังไม่ค่อยรู้สึกตัวเท่าไหร่อะนั่นนะฮะ พอระยะหลังนี่ได้จาก ร่างกายสุขภาพมันไม่ดีแล้วก็ ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะสรุปแล้วว่าคนที่สูบอยู่นะ ถ้าเพื่อสุขภาพแล้วก็ เป็น ของขวัญให้กับครอบครัวให้กับนั่นนะ ก็ควรตัดสินใจที่เลิกได้และทำให้ครอบครัวเราเนี่ย จะมีความสุขนะมีความยินดีกับเราด้วยที่เราตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่ได้ตัดสินใจเลิกสูบได้สุขภาพของท่านดีแน่ๆ
บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้